อ่า เอาเอาให้มันมีอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบคิวนะกำนันตุลาพฤศจิกาธันวา
เบอร์ เกินไหน
มีอยู่ไม่ต่ำกว่าอยู่แล้วเนาะ
ขนาดวงมาท่านในตั้งเลยครับเนี่ย
อ่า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 
สาวน้อยเสด็จแบน
ได้ครับ
ผมว่าเตอร์ทั่วมาบึมบับบับเรา
แต่แต่กำนันไม่ต่ำกว่าสิบคิวอยู่แล้วเนาะไม่ต่ำกว่าสิบคิว
บู
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ต่อเดือน
หอยหอยนางรม
เออ
สดๆเลย
อ่าโอเคคุณก็สลับเอาไปสลับกับรถแห่สลับกับวงนั้นขึ้นนั้นนั้นก็ว่ากันไป
เอาสองเตาพ่ออะไรไม่ต้องหลายเด้อบัวบัวเอาสอง
อ่าโอเคจากนั้นอ่ะครับอ่าโอเคครับโชคดีกำนันโชคนี้
มันหวนแหมมันกินบ่เบิด
จบอยู่ที่ราคาเนี่ย
เอาสองกันละ
บ่หมายถึงเอาตั้งที่แล้วเข้าไปย่างคุณหมอ
เออเออ
พี่ตุ๊ดก็ลุยงานให้ผมแล้วโปรไฟล์ผมขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง
กี่แล้วเนี่ยซึ่งหมูกระทะโอ้ยเอาสองเตาพ่อละใหญ่เข็มกระมวลชัยหอดดีทวีศักดิ์
สวัสดีครับ
กำลังสิกลับบ้านว่าไงลาก
พี่ไงพี่ไง
ลากพ่อลงมาเลย
พี่ไงครับลองลอง
ต้องมากินเด้เพราะว่าคำสั่งของผู้บริหารชั้นสูงเด้
ครับ
มาบ่มาบ่ได้เด้
ออกรุ่นเลยดิจนได้ถอยกลับ
จอบ
อืมจนได้
ว่าถ้าเลือกปุ๊บลอยตั้งแต่ไปจ้าจีไปร่อนทางไหน
ไปอาดลาด
วันบ่บอกงูบอกพวก
ทำทำมาทัน
เมื่อคืนนี่แห้งคักเนาะเมื่อคืนนี่
เออ
นัดกันว่าไปรีสอร์ทปลาหมดพะนะวะ
เออ
ขี่มาขี่มาเสียเนาะ
อืม
ลูกพี่ผมไปบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วออกปั๊มน้ำมัน
เอ
แล้วเลย
้
บ่ไหวเด้มันดึกแล้วเมื่อคืนเขาก็ตีสามกว่าแล้วเนาะตีสี่แล้วเนาะเกิด
ย นี่
พิกัด
ไม่ใช่ปล่อยมาแล้วก็มีงานเราแก่แหล่ว่าเอานะ
โพสขนาดนั้นใช่ไหมโพสขนาดนั้นปล่อยมากรอคะแนนนี้
ปล่อยมาแล้วงานต้องเยอะ นี่อยู่ติดร้านกันอยู่ข้างๆร้านร้านร้านเลยลูกนี่
ผู้ใด
มาเห็นอร่อยอร่อยก็เลยโทรเรียกลูกมา
ผู้ใดล่ะไอ้ผู้ใดล่ะ
นี่ส่วนแม่หน่อยก็พอเอกมาน้ำแน่นี่แม่เนื้อย่างดูดิอยากกิน
บ่มาเครียด
หมูกระทะ
บ่มาเครียด
บ่ออกไปตั้งตอนไหนอ่ะอื
โอ้แต่งหน้าเป็นตาแต่งหน้าเป็นตาฮักแต่ว่า
ม อยู่นี่เบิดนี่เห็นบ่นี่พี่ฮอตดี้พี่เขมพ่อนนท์ก็อยู่นี่นี่ก็เลยเห็นหมูกระทะเออเรียกอีหลาแล้วก็ไม่กินน้ำกันกินก๋วยเตี๋ยวแล้วโอ้ยโอเคลูก
ขอ
บ๊ายบาย
แก้วน้ำ
ตัวทานก๋วยเตี๋ยวให้อร่อย
ขวดเบียร์เนี่ย
ส่วนพ่อก็กินหมูกระทะโอเคตามนั้นเลยลูกโอเค
เขาไปเบิ่งว่ามีหยังขายบ่โจค่าเดียวกันเลยบัด
ได้หัวคอ
อืมบัดมื้อหลังมาตั๋วบ่มีผู้เบิ่งกับตั๋วกูเนาะแล้วความจริงซะ
โอ้ยอย่าว่าจังซี่เถอะถ่ายรูปไว้เมื่อสองปีที่แล้ว เอารูปมาลงคลิปเร็วกว่ากันทีเดียว คนกดไลค์มาพันกว่า <laughs> แล้วท้ายเจ้าของร้อยห้าสิบนี่บืนตาย อ่อนซ้อนเลย
กินให้เบิดเด้อ
เบิดเท่านั้นทั้งแส
โอ้เจ้าของร้านนะครับคนน่ะลบย่างให้พร้อม คากิริ กุ้งสดๆเลย
ต้องจังสี่แหม คลิปนี่มันต้องยูทูบเบอร์จังสี่
ฮะ
นั่งอยู่ด้วยกัน
ทุกแพลตฟอร์มเนี่ย
นั่งอยู่ด้วยกันจนว่าได้เข้าไปเลย
แม่นครับ
ยูทูบปั๊บ
เออ
รายงานสถานการณ์ตลอดมันต้องซีไม่เลย
แต่แม่นผม นี่ละผมมักติดตามผู้จังสี่ครับเฮ็ดงานนี้เลย
โอ้บ่แม่นว่าสิหันมาทางนี้กันได้เลย
มือนอนบ่ตื่นรู้ป่ะนี่
กับน้องมาตื่น
ผู้ใดโทรมาก็สร้างละ
นี่เหรอ
ขยะไหม
ไปเอกไปเอกพอดีเอารถมาจอดเสียบปลั๊กนอนนี่ก็ได้
โอ้เจบี
นี่แล้วครับน้ำแดงนี่แล้วครับ
โอ้สิกินน้ำแดงหรอก
กุมารทองเนาะ
น้ำแดงหรอกเป็นแต่แซ่บให้
กุมารทองดิ
อืม ป๊อดคนดีขึ้นหนาเด็กหน่อยแต่ว่า
เบิดเท่านั้นแล้ว
ว่านพระเอกไม่เว้ย
แม่นแล้ว
เออ
จังหวะที่แรกว่ามันบอดเจขึ้นน้ำดาวลุงก็ปีหน้าจังขึ้นยากอยู่ว่า
ได้กิน
ดาวรุ่งเด้อนี่
อันนั้นบอก
ดาวรุ่งเขาอยู่บ่ทันว่าที่แปดอยู่เดี๋ยวของมันที่สามสิบ
แน่คือปัจจุบัน
มันที่สี่สิบแล้วสามสิบกว่าแล้ว
ว่าไงขึ้นประกบยูโรจิ
ว่ามันเสียขึ้นออกกับยูโรสเนาะเป็น กัน ไปน้ำกันได้อยู่นะพ่อ
หมูกระทะข้างงานนี่ครับงานเล่นมึกมึกบางบางใดนี่เลิกแล้วครับ
เดี๋ยวเก็บความมาในเก็บความ
เห็ดเข็มทอง ครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปจากสามนาทีนะครับเจ้านาย
ทำงานนี่อัปเดตสถานการณ์นี่
โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ผมดิ้นเอาเอง
กดตัวที่
มันมาเป็นการเกรงใจ
มาสิกินพอแห้ง
ธรรมดาบ่กินอะไรแล้วมันก็สิแกแต่มันดิ้นกันเด้
แซ่บบ่แซ่บบ่น้ำจิ้ม
แสบตัว
แซ่บบ่
นี่เดี๋ยวซัดก้อนอันนี้มัน
เออแม่นบ่บ่แม่นย่องเพิ่นสิ
ว่าสิซัดทะเลได้บัดลองเบิ่งได้บัดมันต้องลองไปทั้งทะเลทั้งบ่ทะเลเลย
ร้านพี่น้องเฮานี่ล่ะเพิ่นมาเปิดอยู่นี่บังเอิญบังเอิญบังเอิญ
นัก กินเนื้อย่างคนนี้นี่ ไป
เดียวผมบ่กินเลย
พื้นที่ไหนนี่ต้องไปชิม
ผมคนบ่บ่ค่อยกินหมูกระทะก็โดนแล้ว
นี่แล้วนี่เนื้อน้ำจิ้มเนื้อย่างมันต้องลักษณะนี้ไม่ค่อยต้องรสชาติ
หอยนางรมแม่ผมแม่
สดสดสด
เดี๋ยวตลับด้วยแม่พี่น้อง
บอกเรื่องหอยนางรมต้อง
ฮูว่าได้กินฟรีเด้เป็นย่องตัวตายเลยขันไปขันไปเลย อันนี้กับต้องไปกินอันนี้
ต้องมาสด
ต้องมา
เข้มเพิ่นว่าติ
รีวิวฮอตดีพาแซ่บ
เอาไปลูกพี่กินไหมตะเกียบตะเกียบมาให้น้องกินอิ่มแค่นี้มันมันหลวงพ่อ
เอาเฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นนำนะ เห็ดเข็มทอง
ว่าอยู่ว่าทำมาคือหาข้าวเกรียบก็ท่านในวัดบุญ
เชิญแซ่บเชิญแซ่บทุกคนเด้อ
ที่มีบุญเวียน
เห็นไฟหุ่งๆบ่สนุกอยากย่างบ่
เอาอันเดี๋ยวมันไปรับไปรับ
ยังไม่รู้เออจะมาลองหนังนะ
เอาเป๊ปซี่มาเลยครับเป๊ปซี่เย็น
โคกโคกโคกเดี๋ยวลิ้นให้ครับ
อยู่รีสอร์ทอยู่บ้านเรา
ผมบอกเขาไปบ้านไม่ได้
รีสอร์ทเนี่ย
เอาคนกินโคกนั่นละ
ไปไปยาก
คือเทียถามหาตะโคกมือนี่คือทำถามมาหาถามหาเป๊ปซี่เสียเนาะ
เอาไหมคิวสาวน้อยเอาไหม
ฝากด้วยเด้อฝากขอหน่อยเด้อ
โอ้
ฮะ
เห็นหมูอิ่มก็
มันจะมี
โต๊ะ
ดีใจดอก
ไหมล่ะ
กูอะดิ
มื้อนี้ผมก็ได้
โต๊ะกูก็ดิ
ฮะ เอาไหมคิว
ไม่ดอกกูมักแท่งเนาะ
โต๊ะใหญ่นี่สิโต๊ะกู
โอ้บอสโจจะให้หรือเปล่าเหรอ
เอาคลิปนี้บังหันอุ๋งอิ๋งโทรมาหาพอตัวบังหันนี่
มีมีกี่คิวก็เอาเหรอ
เอ้ยวางสั่น
กำลัง
แท่งสนุกเขาดิ
สวยหมูกระทะอยู่พอเพิ่นก็ได้
มึงเกิดว่าทางสั่นบ่แท่งถูกต้อง
ทางเดือกับทูทูเหลี่ยม
เหรอ
เอามืออื่นมืออื่นเล่นอยู่ไสครับมืออื่น
ไปเลยนะครับฝากไปด้วยฝากไปด้วย
ตลาดนินจาครับ
ตลาดนินจา
งาน
ชลบุรีครับผม
งาน
อมตะ
งานใหญ่มากเขาจะกล้า
ชลบุรี
แมนครับ
ไปเหรองานใหญ่มาก
มวนซืนหัวเซลเสด็จเสด็จกัน
มืออื่น ครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝาก
งานศรีราชานี่เลยเนี่ย
ไปเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน
คือเก่านั่นละคือเก่าละ
ศรีราชาก็เขา
นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตลาดนกฮูกก็เขาเมื่อคืนนี้คนนี้เลย
พอดีสังกะสีแตก
บ
เนี่ย
ธรรมดาดิ
ู ถอยรถต่ำสังกะสีเพิ่นไหม
โอ้โห
ที่มันเยอะ สีมันเล่แตก
มันเลยแตก
พอดีทั้งกะทิแตก
อืม
แมนครับ
แมนครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้
ถอยรถต่ำสังกะสีเพิ่น
โอ้ย
มือมือก้อนนี่อันมือก้อนนี่บีเอ็มแตก
ๆสาวน้อยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ไม่ต้องกลัว
โอ้ย
แต่ว่าคิว
ใส่หนีวันเบิดง่ายอยู่เด้อนี่
แต่ว่าคิวจะยากหน่อยนะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันพี่น้องมัน
เอาเดี๋ยวจะเฝ้าหุ้ย
แต่ว่าคิวจะยากหน่อย
กินพันอิ่มอยู่
พี่น้องกำลังเบิ่ง
บอส
ผมอะแทบจะมานั่ง
มวนแม่เอ๋อ
โอ้ยตลกหลายโพด
กราบนั่งไหว้ยังไม่ได้คิวเลยเนี่ย
นี่ตลกเว้ย
หายากกว่ายิ่งกว่าทองคำ
ตลกหลายโพดโอ้ยเพียเพียเพีย
เออ เปิดวงเหรอ
เสียบครับ
เปิดวง เออจะใช้วงใหญ่วันไหนคุยเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ
โย เอาพี่น้องกำลังเบิ่งอยู่เดี๋ยว
บ่บ่พอแล้วนี้เสียนนท์
มัน
บายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะสิไปหา เอาแปดนาทีได้เอาสิบ
See you again.
เดี๋ยว